สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาทำเมนูแกงอ่อมกบนะคะ ก่อนจะไปชมคลิปนะคะก็ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมและวิธีการทำเลยค่ะ วัตถุดิบที่เราจะใช้วันนี้นะคะก็มีกบนะคะสับเรียบร้อยแล้วนะคะถัดมาก็จะเป็นน้ำปลาร้านะคะข้าวคั่ว เกลือ ผงปรุงรส ผักของเรานะคะก็จะมีถั่วฝักยาวมียอดฟักทองยอดมะระ ผักกวางตุ้งนะคะ เครื่องแกงอ่อมของเรานะคะก็จะมีพริกแห้งตะไคร้หอมแดงแล้วก็ใบมะกรูดฉีกนะคะ ก่อนจะไปชมคลิปนะคะก็ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มทำในขั้นตอนแรกกันเลยค่ะ ค่ะขั้นตอนแรกนะคะเราจะมาตำเครื่องกันก่อนนะคะ ใส่พริกแห้งตะไคร้แล้วก็ใบมะกรูดฉีกลงไปค่ะ ตามด้วยเกลือนะคะ ค่ะตอนนี้เราก็ตำเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็ จะตั้งกระทะนะคะ ต่อไปก็ใส่เครื่องที่ตำไว้ลงไปค่ะ ต่อไปก็คั่วเครื่องให้หอมเลยนะคะ พอเครื่องหอมแล้วนะคะต่อไปเราก็จะใส่เนื้อกบลงไปค่ะ ค่ะพอคั่วกบได้สักหน่อยแล้วนะคะต่อไปเราจะใส่น้ำล้างครกลงไปค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะน้ำแกงของเราก็เดือดแล้วนะคะขั้นตอนต่อไปนะคะเราจะใส่ถั่วฝักยาวแล้วก็ก้านกวางตุ้งลงไปก่อนนะคะ ปรุงรสด้วยผงปรุงรสค่ะ ตามด้วยน้ำปลาร้านะคะ ค่ะพอถั่วฝักยาวและ ก้านกวางตุ้งสุกแล้วนะคะต่อไปเราจะใส่ยอดฟักทองลงไปนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะผักที่เราใส่ลงไปก่อนก็สุกแล้วนะคะขั้นตอนต่อไปนะคะเราจะใส่ใบกวางตุ้งแล้วก็ยอดมะระลงไปนะคะ ค่ะตอนนี้ผักทุกอย่างก็สุกดีแล้วนะคะขั้นตอนต่อไปนะคะเราจะใส่ใบแมงลักลงไปค่ะ จากนั้นก็ชิมรสชาติตามชอบนะคะ ค่ะพอได้รสชาติตามชอบแล้วนะคะขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็จะใส่ข้าวคั่วลงไปค่ะ เป็นขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ต่อไปก็ยกลงได้เลยค่ะ ค่ะสำหรับเมนูอ่อมกบของเราวันนี้นะคะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปใหม่ต่อๆไปด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ